มื้อนี้อยู่กับผมนะเซลเอกนะ เดินทางมาส่งมอบที่อำเภอบุณฑริกนะครับตำบลบัวงามนะอยู่กับพี่เอเจ้าของรถนะพี่เอว่าจะถามนิดนึงว่าเป็นหยังคือได้เลือกใส่หรือออกรถ L50 ช่วงเนี้ยครับ
ครับ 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 ครับ
เป็นช่วงเนี้ยมีงานหยังบ่ช่วงเนี้ยที่ได้เลือก
ครับมีงานไถเนี่ยแหละครับ
เป็น รถเกี่ยวแล้วก็จะไถกบต่อฟางบ่
แม่นครับ
ไถกบต่อฟาง งานหลายบ่พี่ช่วงนี้
ประมาณ100กว่าไร่นะครับ
100กว่าไร่เนาะเฮารับจ้างไร่ละเท่าใดตัวเนี้ย
250เนี่ยนะครับ
250นี่ไถบ่
ครับ
คันปันนำล่ะ
ปั้นก็500ครับ
เออก็เลยอยากได้รถมา
แม่นครับ
ไถกบต่อฟางตอนนี้เนาะตอนเนี้ยของพี่เอน่ะจะได้เลือกอ่ะเลือกรุ่นนี้อีกอ่ะทันนะ
แม่น มันเอาไว้ถ้าดันท่านปฏินำครับมากมันครับ
เลือก 50ตัวมาเนาะนะครับตัวนี้50แรงมานะครับอยู่ที่พร้อมต่อพ่วงอุปกรณ์3ชิ้นตัวรถ
แม่นครับ ครับ
ใบมีดผานพ่วนที่มักผานแบบนี้เนาะเด็ด แล้วก็จอบหมุนโรตารี่นะตัวนี้ก็คือครบเซตเลยนะครบเซต
อืม
นะครับเป็นจังไดอ้ายที่ว่าเฮามาหาตั้งแต่แค่ 2-3มื้อเนาะก็ส่งเลย
มัน รวดเร็วทันใจดีครับ
รวดเร็วทันใจเลยเนาะ
ครับ
ฝากไว้ให้แน่ว่าเฮารวดเร็วทันใจแล้วก็บริการส่งฟรีเนาะ
ครับ ครับ
นะครับมื้อนี้ก็ใครอยากได้แทรกเตอร์ L50 นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมื้อนี้ก็เป็นเสียงยืนยันจากลูกค้าเนาะนะครับ
ครับรวดเร็วทันใจสองมือได้
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ประมาณนี้เลย
ครับผม